สวัสดีครับพบกับพี่รัฐพฤกษาอินดี้นะครับผมวันนี้นะครับพี่รัฐก็จะมีคอนเทนต์ดีๆมาฝากอีกแล้วนะครับ
แต่งห้องกันเถอะอ่า วันนี้นะครับพี่รัฐก็จะมา ชวนเพื่อนๆนะครับ แต่งห้องกันครับผม ห้องนี้นะครับจะเห็นว่าปกตินะครับจะเป็นอดีตนะครับ เป็นห้องนอนนะครับ แล้วก็ห้องรับแขกของพี่นะครับ เวลา ญาติพี่น้องมานะครับ ก็จะ มารวมตัวกันแล้วก็มานอนกันห้องนี้ครับ ห้องนี้หลักๆนะครับ ก็จะมีนี่ครับ เตียงนอนขนาดเล็กนะครับ สามจุดห้า ฟุตนะครับหนึ่งอัน แล้วก็ โซฟา ขนาดเล็กนะครับ สามจุดห้า เหมือนกันครับหนึ่งตัว อันนี้ก็จะเป็น ที่นั่งเล่นนะครับ ปกติจะอยู่ด้าน นี่ครับ จะอยู่บริเวณด้านนอกนะครับ วันนี้พี่ไม่รู้จะไว้ไหนพี่ก็เลยดันเข้ามาไว้ข้างในก่อนนะครับ ของเดิมจะเป็นสไตล์นี้นะครับ ก็คือก่อนหน้านี้นะครับ ห้องผ่านการน้ำท่วมนะครับ พี่ก็ได้ทำการ จ้างช่างนะครับ ตอนปีห้าสี่นะครับ มา แปะกระเบื้อง เพราะว่าบริเวณปูนด้านนี้นะครับ ก่อนที่จะมีกระเบื้องมาแปะนะครับ มันได้ทำการชำรุดหมดเลยนะครับ ก็คือตอนนั้นตกใจก็เลยจ้างเขามาปูกระเบื้อง แล้วด้วยว่าเรารีบอะครับ มันไม่มีกระเบื้องลายให้เราเลือก ก็เลยได้ออกมาเป็นประมาณนี้ครับ เป็นลายดอกไม้ ซึ่งอารมณ์พอหลังจากติดนะครับผม จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า บางทีเข้ามาในห้องมันเหมือนกับ บรรยากาศห้องน้ำนะครับ <laughs> มันเป็นกระเบื้องที่เขาส่วนใหญ่เขาจะปูห้องน้ำกันนะครับ ลายนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ดูแบบไม่ค่อยสวยงาม บวกกับ ลายวอลเปเปอร์ที่พี่ติดทางด้านกำแพงนะครับ ข้างบนนะครับ มันก็ ทำให้ห้องนี้มันดูแบบอึมครึมนะครับผม ก็เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนสไตล์ใหม่นะครับ เป็นสไตล์ใหม่นะครับ เป็นสไตล์ลอฟนะครับ ก็สิ่งสำคัญนะครับ พระเอกของเรื่องนี้นะครับ ที่พี่จะ ทำการทำก็คือนี่ <coughs> สติ๊กเกอร์วอลเปเปอร์ครับผม พี่ได้ทำการสั่งมาจากเพจใน Facebook นะครับ เลือกลายเป็นนี่นะครับ เป็นปูนเปลือยนะครับ พอเราเราเน้นห้องนี้จะเป็นสไตล์โทนสีเทาๆนะครับ ห้องเล็กนะครับผม ห้องนอนของพี่นะครับ พี่เล่นเป็นสไตล์นะครับมินิมอล เน้นสีขาวนะครับ ห้องนี้จะเอาสไตล์แบบดิบๆหน่อย ก็คือจะเน้นเป็นนี่ครับลายนี้เลย โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าถ้าเกิด เราเปลี่ยน เนี่ย สีของ กระเบื้อง ลายดอกไม้ที่คล้ายๆห้องน้ำนะครับผม เป็น วอลเปเปอร์ลายแบบนี้นะครับผม มันจะทำให้อารมณ์ของห้องนี้เปลี่ยนไปหรือเปล่า มาชมกันครับ
วัสดุอุปกรณ์นะครับผมที่เราจะทำการ ติดวอลเปเปอร์นะครับ ก็จะมีหลักๆนะครับ ไม้บรรทัดนะครับอ่าแล้วก็กรรไกรนะครับผม แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับ ก็คือวอลเปเปอร์ที่เราจะเลือกมาแปะนะครับ แล้วก็นี่ครับสายวัดนะครับ โอเคครับ เริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนการติดวอลเปเปอร์นะครับผม เริ่มจากการทำความสะอาดบริเวณที่เราจะติดก่อนนะครับผมนี่ก็คือเช็ดถูให้แห้งนะครับ ปัดฝุ่นนะจากนั้นนะครับผมก็คือวัดขนาด ความยาวของวอลเปเปอร์ที่เราจะทำการติดกับกำแพงนะครับ เพื่อสะดวกต่อการติดตั้งนะครับ จากนั้นก็คือวิธีการติดนะครับ ก็พี่ก็จะไล่ติดจากช่วงบนนะครับ ลงมาช่วงล่างนะครับ แล้วก็รีดด้วยตัวนี้ครับ อันนี้เขาก็จะมีแถมมาให้นะครับ กับ ทางร้านที่เราซื้อมานะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าติดแล้ว หน้าตาจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง มาชมกันครับ ครับ เสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งแผ่นนะครับ ติดจากด้านบนนะครับ แล้วก็ค่อยๆรีดนะครับ ลงด้านล่างนะครับ เดี๋ยวพี่จะติดจากทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ยาวไปทางด้านขวานะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จทีเดียวนะครับ นี่นะครับผม อันนี้เป็นเทคนิคของการ วัดขนาดการแปะวอลเปเปอร์นะครับ เวลาเราแปะนะครับ จะไม่ให้มันคลาดเคลื่อนหรือว่าเอียงเบี้ยวนะครับ และแปะง่ายๆนะครับ วิธีหนึ่งก็คือการนำ กาวแบบนี้นะครับ เทปกาวแบบนี้นะครับ พอวัดวัดได้ที่แล้วนะครับ ผมก็มาแปะเหมือนกับ แปะยึดไว้ก่อนนะครับ ผมสองด้านเบาๆนะครับ นี่ แล้วเราก็ดึงสติ๊กเกอร์แปะยึดตั้งแต่ด้านบนก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยรีดลงมา แค่นี้เราก็จะได้วอลเปเปอร์ตามแนวที่เราต้องการแล้วครับผม นี่ครับ สามารถแปะคนเดียวได้นะครับ ไม่ต้องมีผู้ช่วยก็แปะได้แบบนี้ เป็นไงบ้างแม่ ใกล้เสร็จแล้ว
สวยแฮะ
มันลืมไปเลยมั้ยว่าข้างหลังมันเป็นกระเบื้องอะ
เออ
<laughs> สวยเลยเนอะ
นี่ต้องแปะให้หมดน่ะ
ครับผม ก็คือจะแปะทับบริเวณที่เป็นกระเบื้องนะครับผม
แปะให้ทั่วเลยอ่ะ
เพราะว่า
อืม
มันลักษณะเหมือนห้องน้ำมันเป็นลายห้องน้ำอะครับผม กระเบื้องลายห้องน้ำ
อันนี้ทำไมมันนิ่มอ่ะ
เราก็เลย อืม อันนี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์วอลเปเปอร์ ใช้เกรดอย่างดีหน่อยนะครับผม นี่
นี่สวยด้วย
หนานะครับผม ลักษณะหนาคือ พอถ้าเกิดลักษณะบางก็คือมันจะขาดง่ายแล้วก็สีก็จะลอก
สวยสวยสวย เนี่ยปูให้ทั่วเลย
โอเคครับผม
อืม
นี่ เดี๋ยวมาดูว่าถ้าเกิดแปะจนเสร็จแล้วก็รูปแบบจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ
เดี๋ยวเราสีเทานี้มาแปะนี่เข้ากันเลยนะเนี่ย
เสร็จแล้วนะครับผมกับการแปะวอลเปเปอร์สติ๊กเกอร์นะครับ
นี่ เป็นไงบ้างครับผม
สวยดิ
เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ายังจัดห้องไม่เสร็จเข้าที่เข้าทางนะครับ อันนี้ก็คือเน้นกำแพงไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจัดบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นไงบ้างแม่
ก็ดีอยู่
โอเคมาสีสัน
เออสีสันสวยแต่ว่ายังรกอยู่ไงเดี๋ยวค่อยแกว่างแกหยุดสองวันหรือว่าอะไร
อืม ก็ค่อยมาจัดกันอีกทีหนึ่งนะครับผม
จัดอีกทีหนึ่ง
อันนี้เราก็จะเน้นคุมโทนเป็นสีเทานะครับ ห้องนี้นะครับ เป็นสไตล์ลอฟนะครับ นี่ ส่วนที่เราจะต้องแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงอีกนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับผมนี่ ของเดิมนี่ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์วอลเปเปอร์เหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันแปะกับปูนดิบไปเลยนะครับ แล้วมันเกิดความร้อนมันก็เลยหลุดนะครับ เดี๋ยวเราจะแปะเป็นสติ๊กเกอร์ สาม ดี นะครับ เป็นแบบว่าเป็นโฟมนะครับ ข้างบน แล้วก็เดี๋ยวจะหาผ้าม่านมาแปะตรงบริเวณนี้นะครับผม
เนี่ยบอยรูเนี่ยเขาไม่ให้มีรู
อือ
ต้องให้แปะรูซะ
โอเคครับผม ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวยดีนะ
บ๊ายบายครับผม
ไอ้นี่ดี
โอเคสวยเลยครับผมสวัสดีครับ
ก็ไม่แพงด้วยนะ สวัสดีค่ะ